สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะซ้อเขียวยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้จะพามาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยไทยรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนะคะหลังจากแตกไปแล้วนะคะในงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะเรามาตามสำนักที่ดังทุกสำนักกันนะคะสำนักใดเนี่ยมันแตกงวดนี้เข้ามาเบิ่งกันพี่น้องคะค่ะก็จะมีเสริมแน่นิดหน่อยสำหรับเซียนที่ซ้อเขียวคิดว่ามันต้องเข่ามันต้องมาแท้แน่นอนเนาะใส่เส้นจิตวิทยาตัดสินใจและสรุปฟันธงให้นะคะค่ะนี่ก็คือ สูตรแรกเลยนะคะสูตรรังผึ้งหนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนะคะตรวจก่อนแตกเก้าหาเน้นๆค่ะพี่น้องคะงวดนี้ก็วิ่งมาเก้าเม็ดเดียวเหมือนเดิมเช่นเคยมานะคะวิ่งเก้านะคะ ในตัวชุดวิ่งนี้นะคะสอง เจ็ด เก้านี่นะคะสามารถกอดคอรัดกันมาได้และก็จับมาวิ่งได้ทุกตัวนะคะ ส่วนตัวประกบนี้นะคะซ้อเขียวจับให้แล้วนะคะจับคู่เด่นให้มีเก้าสอง เก้าเจ็ด สองเจ็ดนะคะตัวกันหกสอง หกเจ็ดนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นยังคือมีตัวกันที่เก้ากับหกมันตัวเดียวกันค่ะพี่น้องคะ นะคะส่วนเลขสามตัวนี่นะคะเจ็ดห้าสองนี่ขีดเส้นไว้นี่เป็นยังคือขีดเส้นมันเคยมาน้ำกันพี่น้องเอ้ย บ่เป็นว่าเบาเหรียญนี่มันมาอีหลีนะคะอยู่นี่ก็มาคือกันนี่ บ่เป็นว่าบ่มาเด้ นี่มันสามารถมาได้หมดเลยนะคะนี่กอดข้อรัดกันมาได้ค่ะพี่น้องนี่ นะคะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็สามารถมาด้วยกันได้นะคะห้าสี่หกนะคะกอดข้อรัดกันมาได้ผู้ใดมักกระจัดไผบ่มักกระพานค่ะพี่น้องเป็นแนวทางเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งสำนักต่อไปค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขของ สายลับนะคะสายลับนี่วิ่งเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์มาสันค่ะพี่น้องจับคู่สามอ่าจับคู่เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าสอง เก้าแปดนะคะงวดนี้เพิ่นเน้นมาที่ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าแปดนะคะแต่ระวังเก้าห้าด้วยนะคะตัวเดิมอาจจะมาได้นะคะค่ะตัวนี้ก็คือ เป็นตัวเด่นค่ะแคปหน้าจอนะคะ เด่นมากๆค่ะ เอา ไปจำนักไหมค่ะเวลามันกระชั้นชิด ค่ะสำหรับเลขกำลังวันนะคะเลขกำลังวันมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่เอ่อมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบนะคะมีสิบตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบตัวนะคะแต่ละหลักมีเด่นศูนย์ตัวเด่นมีอยู่แล้วเป็นหลักนะคะส่วนจับคู่ประกบให้ ชุดละสี่คู่นะคะ เกินนี้ไม่ต้องซื้อพี่น้องเสียดายเงิน แต่จับคู่เด่นให้แล้วนะคะ จับคู่เด่นถ้าศูนย์มาก็มาได้ศูนย์แปดนะคะจับคู่เด่นหนึ่งได้ถ้ามาได้ก็หนึ่งสี่และหนึ่งห้านะคะจับคู่สองเด่นได้ สองเก้าค่ะจับคู่ เอ่อเด่นสามให้ก็มาได้ที่สามเก้านะคะ จับคู่เด่นสี่ให้มาที่สี่ห้าและสี่แปดนะคะจับคู่เด่นห้า มีห้าเจ็ดกับห้าเก้าค่ะจับคู่เด่นหกเด่นได้หกหกกับหกเก้านะคะจับคู่เด่นเจ็ดเด่นได้ ก็เจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะจับคู่แปดเด่นได้คือแปดห้ากับแปดเก้านะคะ ส่วน เด่นเก้าจับคู่ให้ที่เก้าสองและเก้าเจ็ดนะคะ แคปหน้าจอค่ะเด็กกำลังวันเนาะค่ะบ่มีอยู่นี่บ่ต้องไปซื้อหรอกเปลียงเงินพิจารณาเอา ไปเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ เลขพระธรรมฟันแม่นนะคะตัวนี้เป็นเลขนั่งสมาธิจิตสัมผัสเอานะคะอยู่วัดดอนตาลนะคะได้เจ็ดเก้าสามนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะบ่อีหลี พอทำบ่เบาบ่เฮ็ดเด้อนี่บ่มีผู้ใดบอกแล้วเด้ นะคะไม่แน่จริงไม่พูดไม่จริงใจไม่แน่ไม่บอกนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะสูตรนี้ค่ะสูตรพระอาจารย์ออสนะคะวิ่งบนแปด เก้า รองหก สามตัวสามเก้าหก ห้าเก้าหก แปดเก้าหก เก้าหกหก สองตัวหกเก้า แปดเก้า หกหก เก้าหก แปดหก สามตัวเน้นไปที่เก้าแปดหก อ่าแปดเก้าหกและเก้าหกหกนะคะสองตัวเน้นเก้าหกค่ะ ไปต่อเลยนะคะ พอเส้นเที่ยวกลับมาในชุดแรกเลยนะคะแบบฟันธงให้แล้วนะคะวิ่งเก้าบนนะคะจับคู่เก้าเจ็ด เก้าสอง หกสี่ หกสอง หกแปดเน้นไปที่หกแปดนะคะจับคู่ล่างหกหก เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสองเน้นเก้าหกและเก้าเก้าค่ะ ค่ะสำหรับเลขสารย่านะคะไปงวดแรก ขอได้แปด ศูนย์ได้เก้าแปดศูนย์นะคะแต่มางวดนี้ไปขออีกได้ตัวเดิมนะคะ งวดที่แล้วขอบ่แตกงวดนี้อาจจะให้ก็ได้นะคะแปดศูนย์เก้าค่ะ จากศาลเจ้าย่านะคะ ค่ะแคปหน้าจอจ้า เซียนน้อยหลักสิบนะคะ สามตัว วิ่งบนเด่นเลยนะคะเซียนน้อยหลักสิบบนล่างเน้นศูนย์เลยนะคะวิ่งเด่นศูนย์และหกนะคะแต่เด่นศูนย์นะคะสามตัวสามเจ็ดเก้า ห้าเก้าเจ็ด เก้า หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าสามนะคะเน้นไปที่หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะสองตัวหกสาม หกสอง หกแปด หกเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปด สองศูนย์ สามศูนย์ แปดศูนย์ค่ะจะมีโค้งสุดท้ายของเพิ่นอยู่เด้อคลิปมือนี้พี่น้องเพิ่นจะให้สูตรพร้อมกันสั่นค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นแตกสี่สามค่ะนี่ก็คือชุดเต็มของเพิ่นค่ะเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายกันจ้า ค่ะเลขพ่อสารวัตรนะคะ วิ่งห้า บนเม็ดเดียววสันค่ะป้าดหาบนเม็ดเดียวพี่น้องพอสารวัตรนี่แตกทุกงวดนะคะสำหรับเลขพ่อสารวัตรเนาะ จับคู่ให้สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าค่ะ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เน้นไปห้าเจ็ดค่ะสองตัวเนาะส่วนสามตัวพ่อมีคู่ให้คือหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งเจ็ดห้าเน้นไปที่หนึ่งห้าเจ็ดนะคะพี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ บ่าวเสียงเมืองผีนะคะให้สามตัวมาสองหาหนึ่งค่ะพี่น้อง เลขล่างเพื่อนไหนมาแปดเก้ากับ เก้าแปดและสองเก้าและเก้าสองค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ คนบ่พ่อก็ให้เลขถืออยู่เด้อพี่น้อง บ่เป็นตาเว้าให้กันนี่เนาะ อ่าไว้พิจารณาค่ะ พ่อสารวัตรนะคะโค้งสุดท้ายจริงๆนะคะหลักสิบมีแปดรูดแปดค่ะพี่น้อง บัดนี้มารูดแปดหลักสิบเนี่ยค่ะวังหันรูดหาบนเนาะรูดหน้าบนบัดนี้รูด แปดหลักสิบเลยนะคะ พูดนะ จับคู่บนล่างนะคะเป็นเน้นให้หาเจ็ดกับเจ็ดหาหนึ่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะชุดเต็มก็เหมือนเดิมนะคะแต่สามตัวเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือสามแปดหกนะคะสองห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งเพิ่นเน้นเจ็ดห้าหนึ่งคือเก่าค่ะพี่น้องอืม จับคู่ให้สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเน้นตัวเก้าค่ะเน้นห้าเจ็ดคือเก้าเนาะส่วนสามตัวก็เน้นเจ็ดห้าหนึ่งเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีกคือสองห้าหนึ่งและสามแปดหกนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ เซียนกุดจับในโค้งสุดท้ายนะคะเซียนกุดจับนี่ก็บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องกอดข้อรัดกันมาอิงติงเลขประกบเพิ่นงวดก้อน สามเก้าห้าเนาะรัฐบาลไทยนะคะเด่นหนึ่ง อ่าสูตรหนึ่งเด่นหกรองห้าวสันเด่นหกค่ะพี่น้องตัวประกบมีเจ็ดมีเก้ามีแปดมีศูนย์นี่ละงวดก้อนกับเขาทั้งสี่ละอันตัวประกบนี่ละเขาสามเก้าห้านะ อ่าจับคู่ให้ หกเจ็ดหกเก้าหกแปดหกศูนย์นะคะห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าแปดห้าศูนย์เด่นหกเก้าหกแปดห้าแปดนะคะตัวกันมีสองหกนะคะสูตรสองมาสามกับสองเด่นสองค่ะ จับคู่ให้กับสามเจ็ดสามเก้าสามแปดสามศูนย์สองเจ็ดสองเก้าสองแปดสองศูนย์ตัวกันห้าสองค่ะอันแปดสองสองแปดกลับน้ำเด้อพี่น้องเออซอเขียวเขียนให้เป็นที่ชัดเจนค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะ รัฐบาลไทยเซียนกุดจับงวดที่แล้วแตกสี่สามค่ะพี่น้อง อ่า งวดนี้เพิ่นเด่นมาหก นะคะหกเม็ดเดียวเลยนะคะเอาเลขตัวประกบมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์ก็ประกบอ้างสี่ละแตกสี่สามคือกันละพี่น้องเป็นทั้งสี่ละ นะคะแล้วก็ เพิ่นเด่นให้มา หกเก้ากับศูนย์สองนะคะ ตัวการแปดหกนะคะว่าจอจอดอกตัวเลขมันหลายเวลากินหลายค่ะพี่น้องเออเอาแต่ตัวเด่นๆเนาะมาคุยกันค่ะพี่น้องคะค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะชอบก็จัดคัดกระพานค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปตัวใหม่เลยนะคะ เซียนระยองโค้งสุดท้ายมาแบบเน้นๆนะคะงวดที่แล้วแตกสามเก้าห้าค่ะ นี่คือ เซียนระยองเน้นมาให้แล้วนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะ วิ่งบนหกกับเก้า สามตัวเน้นมาที่ห้าเก้าหก สองตัวเน้นมาเก้าหกค่ะบนล่างนะคะ พี่น้อง ใส่ไปเลย แนวบ่มีหักเนาะเน้นบนเม็ดเดียวว่าสันเพิ่นว่าแต่สอเกียวว่าชอบก็จัดคัดกระพานใส่ทั้งบนทั้งล่างไปเลยค่ะ พี่น้องคะ เราจะไปกันแบบยาวๆได้เพราะว่าตัวเลขมันหลายเนาะค่ะเลขพระอาจารย์ออสนั่งสมาธิในป่าช้านะคะได้มาเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะสามตัวเม็ดเดียวเก้าหนึ่งเจ็ดไปตัดเลนเอาค่ะพี่น้องคะค่ะส่วนเลขหางประทัดนะคะได้มาสี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าห้าค่ะเลขหางประทัดพันนัดบูชาแก้บน หลวงปู่ปะขาว ตาทิพย์เนาะค่ะนี่ก็คือชุดแก้บนนะคะเลขหางประทัดส่วนเลขนั่งสมาธิเก้าหนึ่งเจ็ดค่ะสองตัวตัดเลนเด้อพี่น้องหกประตูค่ะ เออเอา ไปพอเซียนไหมค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นของพ่อถ้ำฟันแม่นนะคะเลขฝันเราเด้อนี่อันนั้นก้อนน่ะเป็นเลขนั่งสมาธิอันนี้เป็นเลขฝันค่ะ เลขฝันนะคะอันก่อนเป็นเลขนั่งสมาธิเลขนิมิตเกิดขึ้นนะคะ ที่วัดดอนตาลนะคะเพิ่นได้มา เจ็ดเก้าสามว่าสันค่ะ งวดนี้เป็นเลขฝันค่ะเลขฝันได้มา หนึ่งสี่สองล่างสองแปดนะคะอันที่เพิ่นวงไว้นี่เพิ่นเน้นดินี่จับคู่เอาเด้อพี่น้องมักตัวใดก็คือจัดไปมีหาตัวค่ะชอบก็จัดคัดกระพานค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขของเซียนสารคามค่ะพี่น้องค่ะงวดแรกของเมืองไทยนะคะอ่าเพิ่นให้แต่เล่าเข้าคักเข้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยแตกแล้วแตกอีกเข้ามา สามงวดให้สามงวดก็แตกสามงวดค่ะพี่น้อง ค่ะซอเขียวลงช่องไปสองงวดนะคะงวดแรกเพิ่นให้มาพิจารณา ก็แตกค่ะพี่น้องเออ ก็เลยลงในงวดต่อไปนะคะเข้ามาสองงวดติดสรุปสามงวดติดแล้วนะคะค่ะ อัน เขียนแล้วแล้วนี่ เด่นมาให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง หนึ่งห้าจับคู่ให้น้องงวดหนึ่งมีนาเฮานี่ จับคู่บนให้หนึ่งห้าสองหนึ่งหกห้า ล่างเก้าหกห้าหกห้าแปดนะคะเน้นห้าหกห้าแปดสามตัวเน้นเจ็ดหกห้านะคะ เพิ่นกะ เพิ่มแนวสันเพิ่มแปดเจ็ดล่างแนวสันเอาไปเอามาโทษถามกันคักๆแล้วก็ทั้งบนทั้งล่างนะคะ บนด้วยนะคะ นี่ แปดเจ็ดเติมให้น้ำแนวสัน บนล่างว่าท่านว่านี่ เพิ่นมักคือจังใดบูเนาะเลยโทรมาให้อย่างเร่งด่วนค่ะพี่น้องคะชอบก็จัดคัดกระพานค่ะแคปหน้าจอนะคะ ค่ะ เอาไปพิจารณาค่ะสำหรับเซียนใหม่ๆมาเนาะคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ค่ะพี่น้อง ค่ะเลขล็อกจากกองฉลากนะคะสามตัวนะคะ ปีทั้งปีอยู่ในนี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ถ้าไปรุ่นไปเบิ้งนะคะมันสิออกอยู่ในนี่แหละว่าซั่นสามตัวนะว่าซั่นบ่มีสองตัวบ่ต้องตัดเล่นว่าซั่นเพิ่นว่า สามตัวค่ะ ห้าสองแปดห้าแปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งหกศูนย์หกห้าหกห้าเจ็ดหกห้าแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดหกเก้าห้าหก ศูนย์ห้าหกค่ะพี่น้องคะนี่คือตัวเลขแนวทางของสิบสองชุดนะคะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ภายในปีหนึ่งเอาลดอยู่ในนี่ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะต้องมาล่ะ ขั้นต่ำห้าชุดว่าสั่นค่ะสามตัวแตกห้าชุดปีทั้งปีสิบ่อยู่ได้อยู่บ่พี่น้องเออ งวดนี้เลขเด่นมาอย่างมาเก้าก็ใส่หลักเก้าเลขมาแปดมาห้าก็ เน้นไปตัวใดที่มีแปดมีห้าจังสินะ ถ้าเด่นห้าเด่นห้าก็เอาห้าใส่นะคะจับชุดหามาจ่ายเลยงวดนี้จังสินะถ้าเก้ามานี่สามตัวเก้าแตกนี่คือ มีอย่างแน่เลขเก่าโอ้ยงวดนี้เก้ามาแห้งเด้พี่น้อง สูตรรังผึ้งเก้ามาแรงนะคะเก้ามีกี่ตัวเก้ามีอยู่หนึ่งชุดสองชุด สามชุด นั่น มีสามหางหนึ่ง หนึ่งสองสามมีสามหางนี่คือตัวอย่างนะคะ ถ้าจะเอาสามตัวนะคะนี่เรียกเพิ่นมันมีมาจังสี่ เอา ชัดเจนบ่ นี่ล่ะพี่น้องความอะไรที่ไม่แน่นอนมันก็แน่นอนไปได้นะคะชอบก็จัดคัดกระพานแนะนำเพื่อเปลี่ยนแนวทางค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็เป็น เรียกพระอาจารย์ออดบ่นี่พระอาจารย์ออดมาในเรียกนั่งสมาธิอยู่พุ่มผีเฮียนครับอ่าปูผึ่งไหมาล่างเม็ดเดียวพี่น้องเอาไปพิจารณาเด้อแปดหนึ่งกับแปดสองค่ะล่างเม็ดเดียวอย่าซื้อบนเด้อซื้อแต่ล่างค่ะฝ้าวไปจับลอตเตอรี่อันสิเบิดซะก่อนอ่าแปดหนึ่งแปดสองค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ซื้อบนเด้เพิ่นบอกล่างอย่างเดียวเนาะจัดหนักจัดเต็มชอบก็จัดคัดกะผ่านเนาะค่ะเอาชอบ ไปเบิ่งเซียนใหม่ไปเรื่อยๆค่ะมีจักเซียนบุงวดนี้ก็ได้เอาไปเบิ่งกัน อันนี้ก็เซียนบุญท่านค่ะพ่อบุญทันนะคะเพิ่นคือมั่นใจเรียกเพิ่นคักแต่เข้ามาแล้วร้อยสิบงวดติดเอาไว้พิจารณาบ่รู้พี่น้องงวดนี้มาอีกบ่ เบิ่งดูล่ะ จับคู่ให้สองตัว สามตัวค่ะ วิ่งหกเม็ดเดียวเด่นนะคะเด่นหกเม็ดเดียวอ่าจับคู่สามแปดหกเน้นสามแปดหกว่าสั่นค่ะส่วนสองตัวเน้นแปดเจ็ดพี่น้อง แคปหน้าจอชอบกระจัดคัดกระพานอย่าลืมว่าเลขในจำนวนเจ็ดตัวนี่จับใส่กันได้หมดนะคะอันเพิ่นจับมาอาจสิบ่ถือใจพี่น้องจับเอาไม่ได้ค่ะแตกมาแล้วร้อยสิบงวดติดพิจารณาค่ะพี่น้องไปเบิ่งเซียนใหม่ค่ะ อันนี้กะนุ่มบางเกลือนี่คือโพดคือเหลียแต่แตกมาสิบเอ็ดงวดติดนี่พิจารณาดูนี่เป็นยังไงงวดนี้พี่น้อง ตัวเลขไม่ได้เน้นไม่ได้จับคู่ให้มาแบบฟันธงนะคะ แต่มันอยู่ในวงเนี้ยนะคะ ทั้งเบิดเลยนี่สิบเจ็ดคู่ มันจะมาทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ ความแน่นอนมันก็ไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนมันก็อาจจะแน่นอนนะคะ แคปหน้าจอค่ะ เอาไปพิจารณาเด้อในตัวเลขมีหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามสามสอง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 ศูนย์ศูนย์สองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสองสองเก้าเก้าสองห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกโอ้หลายปวดเรียกเบาจนเมียพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเรียบร้อยลุ้นกันต่อไป ลุ้นกันต่อไปได้เลยนะคะ โอ้อันนี้ก็เซียนศรีสะเกษก็เป็นพระเอกของงานเช่นกันนะคะ พระเอกของงาน อ่าวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดเนี่ยนะคะ วิ่งบนแปดแปดเม็ดเดียวครั้งเนี้ยค่ะ พี่น้อง จับคู่ให้หกแปดเจ็ดหกแปดสองหกแปดห้าพิจารณาค่ะพี่น้อง เพิ่นเน้นให้มาหกแปดเจ็ดหกแปดสองจับคู่สองตัว แปดเจ็ดแปดสองเนาะเพิ่นเน้นมาให้แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง แล้วก็ แปดห้าเพิ่นเน้นแปดเจ็ดแปดสองล่างเน้นเก้าจับคู่เด่นเก้าสามเม็ดเดียวเลยนะคะ เก้าสี่ก็ให้มาคือแคปหน้าจอพิจารณาซอเขียวอยากเน้นแต่ส่วนที่มันขีดเส้นเนาะจะบ่ได้โดนได้ยาวเกินไปมันเวลาหลายก็ถือให้ ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เฮงเอาใจยากเนาะ ค่ะ เอาตามต่อไปค่ะ ค่ะก็สรุปจบทุกหลักสูตรแล้วนะคะ ทุกสำนักแล้วนะคะก็ ขอให้พี่น้องโชคดีกันสุกูสุขคนเนาะ สุขหมานกันทุกตัวเลขเอาไว้พิจารณานะคะสอเขียวให้พี่น้องลำลำรวยๆสุขุสุขคนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ